กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขูสู่คนสุหมองสุบอน
เออ โอ้โห ลืมเห็น
พบพ้อกันกับช่องบ่าวขวัญบ้านนาทุกคน
เดี๋ยวบริทือมา
ว่าจะที่รับเข้าก็ไม่ได้
เลย
ข้าวเดียว
ให้ แม่บิให้แน่
เนาะ
อ้าวกิน
แกะเอาอีกตีหน่วยนะ บีบให้เฮาครึ่งหนึ่งก็พอ กินข้าวแลงนำกันเด้อทุกคนเลย
อืม
ในบ้านก็บางคนเขาก็สิจัดปีใหม่กันแล้วเนาะกินเลี้ยงปีใหม่เนาะ แต่ก็ ยังบ่ฮอดดอกมื้ออื่นพู้นแหละสิเป็นมื้อปีใหม่ ทางลาวเฮา ของกินมื้อนี้ก็เมนูหนูคือเก่าทุกคน
อืม มันกินบ่ เอาเขาบ่
แจ่ว
เออ
กับหนู
ขายดีดีดีขาย
ไข่หน่วยหนึ่ง <laughs> ถั่วสามผัก ถั่วฝักยาวสามผักทุกคน มื้อนี้บ่าวขวัญกับน้องชายก็ไปหาหนูคือเก่าไปนอนทุกคนเลยมื้อนี้นะซุเพิ่นเตรียมการไป ถือข้าวไปพร้อมแล้วก็ เอาเกลือไปนำเพิ่นว่า
มันจะหนาวตายอยู่ไหม
อืม สิพา
ผ้าห่ม
บ่ก็บ่ได้ซื้อ
สิพากันดุดกองเฟืองซุเพิ่นว่า พากันดุดกองเฟืองนอน
ของเพื่อนตะวังนะฮะ
ของนาวก็บ่
เข้าไปอันเยื่องเข้าไปใส่ทางหน้าอันลุงดาวผู้ใด
เออ
เออกองเพื่อนตะวัง
เอาเอา เครื่องเราอยู่นะ
ของกินกะ
น่าไปห่มก็บ่ถือ
<laughs> กินแต่เมนูหนูทุกคนเลยหาแต่หนูกะเนาะ
มือก็บ่ดัง
เขาว่าจะไปไหนอยู่เพิ่นก็ถือพักเอาเข้าไปห่มจับพื้น อะไรประตู
สังเกตเบิ่งแข้งขาหลานชายทุกคน ยามหนาวก็สิหมอกก้นโทนเด้อนี่แหละ อาบน้ำก็บางทีก็เพิ่นลงไปอาบผู้เดียวก็ล้างเอาซื่อๆบ่อาบซ้ำพู้นผู้ทางหลังผู้แห่งก็ใน
คือมันบ่อยู่ข้างหน้า
พู้น แห่งหมอกคักพู้นน่ะ
เห็นตอนถือข้อมือเปี้ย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 
กินนะ
เกียแค่หนาว
นี่นะ
น่วมก็มีกลัวให้นุ่ง
อืม ฮะมากินนะ
บีให้อ้ายแน่
หนาวจน
อืม บ่ได้ว่าแต่ในเมืองแพงทุกคนเอ้ยเครื่องขายของกิน ในบ้านหนองมวยไกลตัวเมืองนี่แฮงแพง
ช่วงหนาวนี่นี่แห้งแพ้แล้วเนี่ย
นมนั่น ห่างกับบ้านหนองมวยอันบ้านบ่าวขวัญน่ะสองสองเท่า บ้านบ่าวขวัญนั่นเป็นเงินกีบก็ เก้าสิบเจ็ดบาทเออเก้าสิบเจ็ดพัน อยู่พี่น่ะแสนซาวป๊าโธ่ บ่าวขวัญจะว่าเอาไปคืนซะเฮ้ยว่าซั่น <laughs> แสนสาวพันทุกคน สองร้อยสี่สิบบาท
อยากนั่ง
อยู่บ้านบ่ควันก็ บ่ฮอดสองร้อยเนาะ แพงอะลี เฮาไปถามน่ะเฮาไปซื้อมื้อน่ะนมลูกชายหมดจำเป็นต้องได้เอาแพงกะทุกคนเลย ถ้าสิไปซื้อบ่อนอื่นก็มันค่ำเลยเนาะ กินข้าวยามแลงยามหนาวก็สิประมาณนี้ทุกคนเลย ถ้ากล้องมั่วกล้องบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ มื้อนี้น้องวาครีมทุกคนได้รับข่าวดี ได้รับข่าวดีแต่น้องวาครีมบ่น้องมวยบ่ได้รับข่าวดีบ่ <laughs> หลวงตาทางกรุงเทพทางสุรินทร์พู้นแหละเนาะ ทางฝั่งไทยทางสุรินทร์พู้นแหละ เพิ่นฝากเงินมาย้อนหลังวันเกิดให้หลานชายว่าซั่น ให้หลานชายว่าครีมน้อย ต้องขอโทษขออภัยทุกคนขอปิดแฟลช
เมื่อละ
หนึ่งพันบาททุกคน
พอได้ซื้อนมกับขนม <laughs> ขนมก็แพง
เพิ่นฝากมา ผูกแขนย้อนหลังให้หลาน พันบาทกับ ฝากมาให้น้องว่าครีมน้องว่าครีมบ่ได้หยังดอกทุกคนได้แต่นมนั่นแหละ นมกับแพมเพิร์สเพิ่นแค่นั้นแหละเนาะ ของขวัญของเพิ่นก็ได้เพราะว่า เพิ่นยังเฮ็ดหยังได้บ่หลาย กับกินขนมเล็กๆน้อยๆเลยเนาะ ขอบพระคุณหลวงหลวงตาหลายๆเด้อขอให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเด้อปีใหม่นี้ ร่ำรวยร่ำรวย ที่สำคัญก็ บ่เจ็บบ่ไข้นั่นแหละเนาะ เพิ่น
ห้าพันห้าปีโตค่า
เพิ่นก็เว้าไว้เพิ่นเว้าไว้ตั้งแต่บ่ทันได้ฮอดวันเกิดพู้นแหละทุกคน เพิ่นว่าให้บอกล่วงหน้าวันเกิดวันที่หยังอิหยังก็เฮาบอกไปแล้วเพิ่นว่า เลื่อนเพิ่นเลื่อนว่าเป็นปีใหม่เพิ่นว่า ปีใหม่ไทยเพิ่นว่าเพิ่นก็เลย ฝากมามื้อนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะที่บ่ลืม <laughs> ที่บ่ลืมหลานน้อยว่าครีม ก็ปีใหม่นี่ก็ ขออวยพรให้ทุกทุกคนเนาะที่เขามาเบิ่งเขามาชม ในช่องเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวยคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ สำหรับเฮาก็เฮ็ดต่อไปทุกคนเลย เฮาก็ถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเลยเนาะให้พี่น้องได้
ไม่
ส่วนแข่งน้องว่าน้องดินนี่ ก็สิบ่ไปนำปีเก่าดอก
ผมเชื่อ
หมอกแท้ๆ <coughs> ลูกทะ
ตีเรือน ตีหัวหอม
ลูกชายก็นอนเลยทุกคนเลย
จะบอกเอาผ้าออกแต่นาในหน้าแห้ง
ทางบ้านน้องมวยก็ตื่นมาก็สิพากันซุ่มลุ่มนั่งพิงไผ่เนาะ
ที่ไว้
ต้องไปพิงหลาน
ส่วนน้องมวยกับท่านได้กินข้าวทุกคนเลย
ที่ไหนอ่ะ
เพราะว่าค่ากล้องบ่มีเนาะ บ่ควรเพิ่นกำลังสิเฮ็ดเหมือนเว้นนี่เพิ่นว่าค่ากล้องหลุดขาดซะ เพราะว่ามันต่อหลายเทื่อเลยค่ากล้องนั้นมัน ทนบ่ได้
นั่นน่ะ
สามหน้าก็ยังบ่แล้วทุกคนมื้อนี้ก็มีแต่พ่อกับแม่ออกไปสาม
หนาวจะสั่นหยักหยัก
ออกไปหน้าแหงลมหนาว
ถามเขาจน ลมคุบเขาอึกกระตุก ลมอันนี้จนยืนบ่อยู่
สามเข้าที่ว่านนั่นแหละเนาะทุกคนแล้วก็ยังตะกะซองตานั่นแหละตั้งแต่มื้อเฮาเมื่อพุ่นแหละเนาะบ่ทันได้สามได้ดำ
เออนั่น มันจะไป
มื้ออื่นนี่ก็พ่อน้องมวยก็สิ ไปเวียกอีกทุกคนเลย
มันจะเขอะกับเขอะ
เคิกสองมื้อเลย มื้ออื่นนี่ไปแบบนอนค้างคืนเลย เพราะว่าเพิ่นเป็นมือกลองทุกคน <laughs> มือกลองยาว ผู้ใดมีงานก็อยากจ้างก็จ้างได้เด้อ ราคาเป็นกันเอง ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ ที่ว่าติดตามช่องบ่าวขวัญบ้านนาก็
มือนะคะ
พอน้องมวยเป็นมือกลองทุกคนเลยกลองยาวเลยเนาะ
จางไปให้บางไพ่
<laughs> จ้างไปแห่บังไพ่หรือว่า
งานดอง
งานดองขึ้นเฮือนหรือว่า ทุกอย่างเลยนะเนาะ
อืม
เสพให้ได้แห่ให้ได้ถ้ามักม่วนว่าซั่นซะ แต่ว่า เพิ่นไปแต่ละเทื่อก็ได้เงินมาบ่หลายดอกทุกคน
ตรงกลาง
เรือมาฮอดเฮือนแทบสิบ่พอใช้ เพราะว่าถูกอีหลีเนาะโอ้ยถูกอีหลีทุกคนเลยเขาเจ้าจ้างถูก ค่าน้ำมันไปนี่ก็บ่แม่น สองสามลิตรผู้บ่กลับไปกลับมารถไถมันไปช้าเด้ทุกคนบ่คือรถ คุณดอกคุณได้รถใหญ่เนาะ ใช้เวลาแน่รถไถนี่ เรือค่าน้ำหมองน้ำมันรถมาปั่นกันอีกคนไปนำกันก็ประมาณ สี่ห้าหกคนนี่แหละ
นุ่ม
เทิงมือพิณมือกีตาร์ มือแซงมือ อันนักร้องอีก
มันคือบอด
เออ เผื่อปันกันแล้ว มาไล่เป็นเงินไทยก็บ่ได้ฮอดผู้ละสามร้อยซ้ำ
ก็ได้คือกิน
และทุกคนเอ้ยกินข้าวแล้วก็พาหันหน้าเข้ากองขี้ไฟ บิกินแล้วแหล้ว
อืม เออ เอามาแขกมาว่า จะเจ็บกินอัน หลับเท่า
อย่าลินแน่นอน
เจ้าก็โจมาครัวมาว่าสิหลับเท่าว่ะเกิดมาแขกค่ะ
นี่
ลูกชายก็นอนเลยทุกคนเลย
มาเวียจนขำจนมือ
ผมจะไล่อันนั้นโอ้ อุ่นทุยทุย
บ่พอ เพราะ เขาจ้างชุเจ้าไปแต่ละเทื่อเท่าใดก็อั่น
โอ้ย
กอง
มาเกือกกระลาดนึง
อ่านหนึ่งกะ
ล้านหนึ่งทุกคน <laughs> เป็นเป็นเงินบาทก็สองพันบาทหนึ่ง
อ่านหนึ่ง
บางทีก็ว่าหกแสนว่าซั่น
บ่ฮะ
บ่ถ้าอันไปแลกหาได้ห้าสิบก็ฮอดแหละ
อย่าพูดนึง เอ้ยมีเท่าเดียวเลยได้สองแสน
อืม
บ้านนี่ได้ย่างบ้านนี่
สูงสุดได้สี่ร้อย สูงสุดได้สี่ร้อย
บ่
ผู้หนึ่ง
บ้านนี่คือแบนได้
ได้อีจังขันบ่มือมือ
น่ะ
อ้าว
อืม
มันงานอันเดียวกันบ่หรือแนวใดหรือว่าเขาถาปันทีเดียวกัน
ว่าเอาไปแป้งอดบักเลอให้ก็หมดเลยช่องแช่
ถูก
เข้าหายปุละแช่
ก็ได้ทำงานเนาะ
เพราะว่าพอหนุ่มมวยไปแล้วทุกคนงานเมื่อวานนี่น่ะ ได้ล้านหนึ่งเขาเจ้าจ้างล้านหนึ่งแต่ว่า
บ่หนาบ่ได้หอ
เท่าไดซะ
เหลือแทน
แช่
หาแทนคนหาคนก็บ่แทนก็บ่ได้
ห้าแสนหนึ่ง ป้า ไปบักไกลๆหนึ่ง
ก็บ่ได้ครับ
ห้าแสนทุกคน ห้าแสนมาคิดเป็นเงินอัน
พันบาท
พันบาทหนึ่งไม่ถึงเงินบาท
ไปไป จับ ไปกลางคืน ช่องมือเป็นช่องมือแล้วแหละ มือที่มาก็จนขำจนมือบ่ได้มา
นี่แหละทุกคน เดี๋ยวทางานดองน้องมวยเขาจังสิจ้างทุกคนเลย สิจ้างดอกล้านหนึ่งสองพันบาทสิหาเงินไว้ดอก <laughs> ถือแห้งอลีป้าโทขี่รถไทยไปนี่ก็บ่แม่นว่าไกลบ่แม่นว่าไกลได้ทุกคนเลย จักลักก็เพาะ
ว่า
มันบ่ลอย
สิบลัก
ฮะ มันไกลกว่าไปบ้านติ ตุ้มแย่เนาะแม่เนาะ
สิบลัก
บักนี่เยอะ
กว่าบ่บ่กว่าแล้ว
อืมสิบลักเมืองชน
อืม แม่นแล้วเมืองชนมันยังโง่ไปตุ้มแย่ตุ้มแย่อีก แห่เคย
เนี่ย
คนละบ้านทุกคนเลย มื้ออื่นนี่ก็สิไปอีกมื้ออื่นนี่ก็
จางไปก็ จางไปก็แต่บ่แพงกว่า งานดอกในบ้านนี่เฮือนแล้วเขาจางไปแห่จางแห่เคยแห่ไผ่ไป โอ้ ไปเฮือนไผ่เฮือนเคย ช่องสามแสน
น่ะสองสามแสนหนึ่ง
จะไล่ไป
พอได้ซะ
เบียกทางหลังนี่ป้า
ไก่เฮาก็บ่ว่าทุกคนเลย เพื่อมาหักใส่ค่าน้ำมันก็บ่เหลือผู้ฮอดแสนซะ
เออว่า เห็นอยากเห็นงานตัวเอง ไปกับบริคุ้มค่านะ
นะ น้องว่าครีมนี่เพิ่นบ่ได้ไปไสนี่ยังได้ทุกคนนี่ ก็ขอบพระคุณหลวงตาหลายๆเด้อที่บ่ลืมเนาะคำสัญญากับลูกชายว่าครีมหลานชายเพิ่นนั่นแหละเนาะ ว่าสิย้อนหลังให้ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อ ขอให้หลวงตาอยู่ดีมีแรงเด้อสุขภาพเข้มแข็งทุกๆคนเลยเนาะปีใหม่นี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามารวมทั้งตัวน้องมวยเองเนาะยอดวิวก็ขอให้พุ่งขึ้นเลยทุกคนเลย เพราะว่าช่วงนี้ยอดวิวก็ตกแฮง <laughs> เดือนนี้บ่ได้เงินเลยทุกคนเลย เดือนนี้บ่ฮอดร้อยเหรียญเฮาสิเว้าตรงๆซะเนาะ บ่ฮอดร้อยเหรียญบ่ได้เงินเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้พ้อกันโอกาสหน้ากราบสบายด
อืมเป็นไง หอนนะ
ี